ได้ก้นถ้วยเด้ เออกะว่าโลด
เออ 40 สุกี้ 40 บาทนะครับ
เอ้า
เอาจะกินนี่เลยใส่ถุงเลย
ใส่ถุง
เย็นใจ ใส่ถุง
กลับคำไวๆ นะทองคูณเธอน่ะ
กำลังคิดอยู่
อีหยัง แต่งตัวอยู่ไส ว่าแม่เงินน่ะ เสียงคือกันกับโอมิครอนเลย
เออ ก็
แม่มันน่ะ เสียงตอนเดียวกันเลย เพื่อ
เออ แม่เดียวกันเลย
เสียงตอนเดียวกันเลย
เสียงตอนเดียวกัน
เพิ่นก็สิมาเตรียมตัว
เป็นไงแม่ไปรำมาเป็นไงบ้างเขาถาม
ก็เมื่อยแหละเนาะ
ก็เมื่อยแล้วเนาะ ได้เห็นแม่น้ำโขงไหม
ก็เห็นแล้วเนาะ เพราะว่าตั้งเวทีอยู่กับน้ำโขงเลยนะคะ
โอ้
ฝั่งโขงเมื่อยามค่ำแลง ฟ้าเปลี่ยนสีแดง ค่ำร้อนร้อน
โอ้ย ถึงเช้าเลยเหรอแม่ สอดแจ้งเลยบอก
ฝนตกพร้อมค่ะ
<laughs> ฝนตกด้วย
ฝนตก
อิจฉาแม่ได้ไปเที่ยวบึงกาฬนะทุกคน
ตะบามม้วนม้วน คนรู้จักเราเยอะมาก
รอ มี FC ทางฝั่งซ้ายไหม
มี อัน มี แม่ น้องสตังค์
น้องสตังค์
กับน้อง
จำชื่อได้นะเนี่ย
น้องตัง เขามาหาแม่เบิดคืนเลย ซื้อลูกชิ้น ซื้อเบียร์ ซื้อหยังมาให้คุณพ่อพร้อมแล้วก็น้องสตังค์กับน้อง น้องพิซซ่า
อ๋อ น้องพิซซ่า โอ้ยเนี่ย
อยู่
มาหาเลยเหรอ
อยู่วัดท่าไคร้นะคะ
เออ
สวยมากนะคะ
เนาะมาหาคุณแม่เหรอ
เออ น้องสตังค์กับน้องพิซซ่า แต่ว่าคนรู้จักแม่เยอะอยู่ แต่ว่าน้องพิซซ่ากับสตังค์เนี่ยเข้ามาหาแม่บ่อยมาก เขาก็รอชมคลิปนะว่าจะเอ่ยชื่อหนูไหม
อ๋อ เอ่ยแล้วนะครับ
เขาดูเก่ง แม่ออกไปร้องเพลงน่ะ FC เปิดฮอดคลิปให้แม่เบิ่ง
เต้ อุ้ย ดีใจ
เปิดฮอดคลิป นี่ไงแม่ นี่เด้แม่ แม่อยู่นี่ ซั่นว่า แต่ว่าแม่ มื้อนั้นแม่ขับรถเมียเนาะ 6 ชั่วโมง แล้วก็ไปต้องไปเคลียร์สคริปต์นู่นนี่นั่นอีก เสียงแม่ก็เลยเบิด ไม่ได้พักผ่อนไงเก่ง เพราะว่าแม่ต้องขับรถ 6 ชั่วโมง แล้วก็ไปถึงเวทีก็ต้องได้ไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่กับอาจารย์นักดนตรี ไปเคลียร์ ทั้งเขียนสคริปต์กัน แม่เลยบ่ได้พักผ่อน เสียงก็บ่มี
ได้ร้องเพลงอะไรวันนั้น
ได้ร้องหลายเพลงอยู่ น้องสตังค์กับน้อง
พิซซ่า
พิซซ่า
โอ้
ซื้อ เออ ลูกสาว
ลูกสาว
ที่เขามาหาซื้อเบียร์มาให้เจ้าละพ่อ น้องพิซซ่า
เออ คุณแม่จำได้นะจ๊ะ
จำได้นะคะ บ่แม่นแต่แค่นี้ดอก หน้าเวทีก็เยอะแยะ
เออ
หน้าเวทีเยอะแยะ
หน้าเวทีก็กำลังใจเยอะเนาะ
เออ แม่ เยอะ เขาว่า เอ้า บ่เชื่อว่าแม่หอยสิมา เพราะไม่มีประกาศอะไรเลยไง
เออ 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 แม่ก็รับงานแบบอันนี้เนาะ
เออ รับงานแบบหมอลำทีม ไม่ใช่แบบรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าแม่ก็คือเคยรับอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะ ไปแล้ว พอประกาศว่าแม่หอยร้อยชุด คนก็บ่เชื่อ บัดเห็นแม่ออกไป แม่หอยอีหลีบ่ ซั่นว่า เปิดฮอดคลิปเฮาเด้ เฮา ใช่คนนี้ไหม แม่นคนเดียวกันบ่แม่ ซั่นว่า
เขากลัวเป็นตัวปลอม
เออ เออ เพราะว่าไม่มีโครงเขาว่าจะไปเลยไง
เออ เออ
บัดพอไปเห็นหน้าเวทีเขาก็เลยว่าบ่เชื่อ เขาว่าเขาดูคลิปแล้ว คลิปเฮาตลอดเลย ใช่คนนี้ไหมแม่ ซั่นว่า
เออ ใช่คนนี้ไหม
เปิดฮอดคลิปให้เฮาเบิ่ง แม่ทั้งร้องเพลงอยู่ทั้งเปิดคลิปให้แม่เบิ่ง แต่ว่าก็กำลังใจดี กำลังใจดี เพราะว่า
ขอบคุณกำลังใจทางบึงกาฬนะแม่เนาะ
เออ แบบว่าเขาไม่คิดว่าแม่จะไปไง เพราะไม่มีประกาศอะไรเลย
ใช่ เราไม่ได้ประกาศ
ไม่ได้ขึ้นป้ายอะไรเลย เออ ไม่ได้โปรโมทแล้วเนาะ ไม่ได้ขึ้นป้ายว่าแม่หอยจะไปอย่างเงี้ย แต่พอประกาศแล้วเขาก็เลยงงเลย อะไรมามั่งเนี่ย คือเป็นแนวนั้น อันใดแบบใดนี่
เจ๊ขายก๋วยเตี๋ยวบ่
ขายอยู่จ้า มาแบบใด อันใดคือย่างมา
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่ไส
ปูกระเบื้อง
โอ้ ปูกระเบื้องอยู่เฮือนผู้ใด ติ
ลูกชายลงไปนี่
อ๋อ อ๋อ
สร้างกระเบื้อง
จ้า มาแต่ไสคะ สร้างกระเบื้องนี่
แถวอุดร
โอ้ จ้า มาไกลแท้คะ โอ้ อยู่อำเภอไชยวานเนาะ
อำเภอไชยวาน
ไชยวานอุดร
ฮอกก็เริ่มมาติ
มาได้หลายมื้อ
เอา คือฮอกก็มากินซะนะ
เอา บ่รู้จักบ้านเจ๊เนาะ
ติ เป็นหยังคือบ่รู้จัก
เคยมาเนาะ
เพิ่งเดินสำรวจไง
เพิ่งเดินสำรวจมา เพิ่งรู้จัก
เออ
มา
เพิ่งรู้จัก
เออ เอาเส้นอะไรครับ
มาจาก
บาทเจ๊
ถ้วยจักบาท
ถ้วยละ
กี่บาท
ถ้วยละ 30 ก็ได้ ถ้วยละ 40 ก็ได้
จะเอา 30 หรือ 40
เออ ค่ะ 30 ก็ได้ก็บอกมา
เออ ครับผม
30 ได้ค่อนถ้วย แต่ถ้า 40 ได้เต็มถ้วยนะจ๊ะ สิบอก
เอายืนเบิ่งแม่ค้าบัดนี้
ยืนเบิ่งแม่ค้า
แม่ค้าสวยเนาะ
สวย
เออ สวยเพิ่นว่า ไม่ได้
คือเป็นหมอลำเดี๋ยวมาเห็นปะ
อะไรนะ
นี่ไหม คือดูเป็นหมอลำ
อ๋อ เหมือนหมอลำ
แม่นบ่จ๊ะ
ครับ เป็นทั้งแม่ค้าก็เป็นหมอลำ ตากล้องก็เป็นหมอลำครับ
ตากล้องก็เป็นหมอลำ
ครับ
วันนี้มันเป็นอะไรล่ะเก๋
<laughs>
ลูกค้าชนะเลิศมื้อนี้
เลิศ เจ๊ขายว่าตำบักหุ่งอยู่เด้อ
ขายครับ ขายหมดเลย สั่งได้เลย
อีนี่ก็เพราะอีนี่ อีนี่ก็เพราะอีนี่ อีนั่นก็เพราะอีนั่น
เออ เออ เออ
แล้วเป็น
โอ๊ย อะไรเนี่ย บ้านฉันเป็นอะไรบัดเนี้ย
คือหมอลำอยู่เลย
ครับผม
คือ
เอาจักถุง เอาจัก
เอาเรื่องน่ะ
เอาเส้นอะไรครับ
เอาเส้นเล็ก
เออ ใส่ถุงบ่ครับ ใส่ถุง
ใครอยู่ฮู้จักเส้นเล็กอยู่อะ
เออ
เส้นเล็ก
ใคร
กินอยู่จ้า
ใครอยู่ฮู้จักเส้นเล็กอยู่
เออ
วันนี้เป็นอะไร
อ๋อ เขามาจากอุดรแม่
คนอุดรเอ้ย อุดรจ้ะ ใช่ปะ
พี่ ไปเอกมาล่ำ
เอา เก่ง วันนี้ลูกค้าแล้วเป็นอะไรนะเก่ง
อะไรครับ โอ้
ถ่ายรูปนำเก่งติ
ถ่ายรูปกับใครครับ ถ่ายรูปกับใคร
เออ เอา พระเอกมาละ
คือถามแล้วดู
อีทองคูณ มึงถ่ายรูปกับผู้ใด
โอ้ย
ฮะ
ถ่ายเอาแต่รูป
ถ่ายรูปเอาหยัง
เออ
ถ่ายเอารูปผู้ใดแน่บอกมา เอ้า เก่ง ลูกค้าเราทำไมเป็นอย่างเงี้ยวันเนี้ย
เอาถ่าย ถ่าย
เออ เออ มา มาสันทองคูณ มาสิจ้า มาเลยมา สิถ่ายคู่กับเก่งก็ได้
เอาเปิดกล้องให้เราแน่น่ะ
เออ
หากล้อง หากล้องอยู่ โอ้ย สิเหี่ยวเหลียวเห็นบ่น้อ
สิถ่ายกับผู้ใดทองคูณ ถ่ายกับไอ้เก่งแม่นบ่ โอ้ ได้ถ่ายกับดาราด้วยนี่ มายืนอยู่นี่ มายืนอยู่นี่
มายืนนี่ครับ
เออ เออ ถอดหมวกเอา
มาครับ มา มา มาตรงนี้ครับ จะได้เห็นสว่าง มาครับ
ถ่ายแล้วเอาไปโพสต์เป็นบ่ล่ะ
เออ แกจะเปิดดูเป็นไหมงง
เออ
เอาหันหน้าไปหากล้องครับ เจอกล้องหรือยัง
กล้อง
เจอแล้ว ก็ยังหาอยู่
กดไปเห็นอันโค้ยเสียคานลานด้วยล่ะ
กล้องใส่ กล้องเห็นกล้อง ไม่กล้องบ่
เออ
โปรแกรมกล้องหายไปเลย คอยหาเบิ่ง
เออ หากล้องก่อน
โอ้ย โอ้ย ประเทศไทยกินหน่อไม้ผิดกระบุญ เอามันหายไปใส่ละทองคูณ เออ
เออ
เยี่ยมบ้านเปิดร้านนี่บ่
บ่
เออ แล้วมึงดู
เสียงเป็นโอมิครอนพี่น้อง
โอ้ เอาฝนคือฝนตกอีหลี อยู่บ้านมันมีฝนแน่เนี่ย บักหลาแรงเนี่ย
อยู่อุดรไม่ตก
แรง
จะมาว่าแล้ง เมื่อวานนี่ฝนตกกระดอก เอาบักมาลูกกู เท้าออกกัน
บ่ได้กล้องบ่มีเอา โทรศัพท์
หากล้องบ่มี
มันหมดแล้วนะเก่งวันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนะ
เอาหาก่อน ไม่ได้ถ่ายแม่
เออ บ่ได้ถ่ายดอก โอ้ มึงน่ะอีทองคูณ
ก่อนเลยเร็วๆ เด้อ
เออนะ
เออ สุกี้จะอืดก่อนเด้อบัดนี้
สุกี้ได้หลายก็ได้กินหลาย
จะได้หลายนะ สุกี้อืดจะได้กินหลาย เอามา มา มาแล้ว มากล้องมาแล้ว มาครับ มา มา
แม่ยาน
มา มา เออ
แม่ยาน
เอาหนึ่ง สอง
ได้ไหมฮะ
ได้อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง
ปรุงไปเลยเตี๋ย เออ
มองกล้อง มองกล้อง
บ่ปรุงก็ได้เจ๊
บ่ปรุงแล้วสิเฮ็ดจังใด
เออ
แยกเจียงปรุงมาเลย ปรุงโลด ปรุงไปโลด
เออ งามก็ยังไงนะ
โอ้ ได้แล้ว
ได้เจ๊
เปิดดูเป็นไหมน่ะ
ดูบ่เป็น
เปิดเป็น เปิดเป็น
งามแล้ว งามแล้ว
จ้า แม่ของโอมิครอน แม่เขาอุ้มท้องมาอีกแล้ว
โอ้ย ก็จะออกลูกอีก
เออ ก็สิออกตัว จ้า
พอดีเดี๋ยวได้ลกแมว
เออ จ้า
คณะอีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
คณะแซ่บอีสานศิลป์ครับ
คณะอีหยังอยู่บ่ บ่เคยเบิ่งเลยเบิ่ง เย่ๆ ก็มักเต้นหมอลำน่ะ
เออ เอื้อยมักเต้นหมอลำ เต้นจังใด เอื้อยเต้นให้เบิ่งแหน่ เต้นจังใด เต้นให้เบิ่งแหน่ครับ
เอามันเรามีเสียงไง
อ้าว
ใกล้เยอะ
อ๋อ ต้องมีเสียงลำ จ้ะ แม่
ต้องมีหมอลำก็ได้
เออ
เต้นด้วยกัน มักเต้นอาหารจะมาแก้
เออ
แต่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้าลำลาฮอด 7 โมง
เออ
7 โมงเช้า คณะใหญ่คือกัน
ครับ คณะใหญ่กัน
เออ
อยู่แถวไชยวานพุ้นล่ะ
เออ
นี่นางเอกหมอลำได้นี่
นางเอกหมอลำ
แม่นครับ
บ่เคยเบิ่งเนาะบักหลา อยากเบิ่งคณะบักหลา อยู่บ่เคย อยู่ไกลโพด อยู่ไกลโพด บ้านอยู่ไกล
มันเป็นอะไรวันเนี้ย
เป็นอะไร
เออ
แยกปรุงให้นำไว้นี่จ้ะ
ก็คือว่าแยกน้ำ เดี๋ยวสิกรอกให้
แยกกัน แยกน้ำจิ้ม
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 อันมาเนี่ย อันมาปูกระเบื้องสิปูกระเบื้องเป็นอยู่บ่
มาสมปูน
มาสมปูน
ไม่อยู่คู่ปูน สม
ปูนเขาสิสมบูรณ์แบบบ่ล่ะ
สมบูรณ์อยู่จ้ะ
สิบ่เป็นแนวอื่นซะดือ สิบ่ซ้ายหลายซ้ายหน่อยกว่ากันซะดือ
มันมีกำหนดอยู่
เออ ฮู้จักกำหนดอยู่
ฮู้จักกำหนด
ติ โอ๊ย วานบ่ฮู้จักกำหนด
ฮู้จักหมดอยู่
ติ
ล้างฮอดถ้วยเป็นแม่เจ๊ จ้างงานเสียได้ลูกซื้อขนม
ติ อ๋อ มีลูกจักคน
สาวเลี้ยงอยู่ 14 ปี
อ๋อลูกสาว
มีลูกจักคน
ผู้ผัวถิ่มแต่ 2 ขวบ หนูหาเลี้ยงจนว่าใหญ่แม่เจ๊
ติ เอาเขาเป็นหยังจังถิ่ม
เขาหาเงินเลี้ยงบ่กุ้มลูกกินนมเปียง
เออ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันมีผัวใหม่ติ เออ สิมาหาผัวบ้านนี้บ่
หาให้ได้
อะไรบัดทีนี้ เฮ้ย ดิ้นนอนๆ ใส่ละบัดทีนี้
เออ เนาะ เนาะ ไปนะ
นั่นนะ
เออ
นายเอก พระเอกหมอลำรัวเด้อ
เออ นั่นน่ะ
เออ เออ แล้วจ้ะ เก็บเบิ่งนี่นะ เป็นอยู่แถวนี้ อยากไปเต้นหน้าฮ้าน
อยากไปเต้นหน้าฮ้าน
แจ้งกันนะ
อ๋อ อยากดูหมอลำ
เออ
ดูหมอลำ
ครับผม
ผมจักปีละ
อ๋อ อัน 30 ปีแล้วครับ
30
ครับผม
ปีละ 30 ปี 30 35
อ๋อ 35 เออ
อันมาปูกระเบื้องนี่มากับผู้ใด มาจักคน
มาสามคนเหรอ
เออ
มาสามคน
สามคน
ญาติพี่น้องเหรอครับ
อันนี้พี่เป็นคนอันรับจ้างเพิ่น
เออ เออ
น้ำ โอ้ เฮ็ดกับข้าว
อ๋อ
โอ้ ก็ว่าบ่ได้มาปูกระเบื้องว่าเถาะ มานึ่งข้าว
เฮ็ดซุอย่าง
โอ้ เฮ็ดซุอย่าง
เออ เขาก็ใส่อยู่คือใส่
อ๋อ
ตักน้ำ
เออ รับจ้างทั่วไป
ล้างกระบาก รับจ้างทั่วไป
เพราะว่าเพิ่นเอามาสามคนนี่เพิ่นว่าผู้นี้ใส่ง่ายเพิ่นเลยเอามาใส่
ใส่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เออ นั่นเพิ่นใส่ง่าย บางคนนี่เขามาเฮ็ดจังซี่เขาบ่มาเด้
เออ เออ เออ
ต้องเอาคนที่ทำได้
จ้ะ หนูพี่รับจ้างซุอย่างเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก อ๋อ หาเงินให้ลูก
บ่มีตังค์หาเงินเลี้ยงลูก
ครับผม
ลูกสาว 14 ปี
เออ เออ เออ
ครับ
14 ปีอยู่ ม.1
จ้า เป็นกำลังใจให้ครับ
เออ เนาะ
ว่าร้านนาเกอยู่ร้านค้าเลยว่าเพิ่นขายฮอดส้มตำ ขายฮอดก๋วยเตี๋ยว เออ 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 เพิ่นเรียกเพิ่นเจ้เด้อ
<laughs> เรียกเพิ่นเจ้ เออ
ร้านค้าร้านเพิ่นแม่
ติ
เจ้ เจ้อยู่ทาง
เออ เออ
ออกร้านขายกาแฟ ขายหยัง ขาย
เออ
เครื่องดื่ม ขายข้าวต้มขนม หล่อเนาะ หล่อเนาะแม่ เพิ่นหล่ออยู่
เออ ครับผม
หล่ออยู่ 30 กว่าเลย ถ้าได้เฒ่าอยู่เนาะ แม่ว่าบ่ ยังได้เฒ่า ยังหนุ่มๆ อยู่
เออ
ยังหนุ่มๆ อยู่
ครับผม
เพิ่นหล่อละ แม่ว่าบ่
ครับผม
ไปรับงานดีบ่
ทองคูณ
ทองคูณ
ทองคูณ สุกี้เธอน่ะเส้นทอแขนแล้ว
มันก็ได้กินหลาย
ว้าย พัดเว้าไปอีกแล้วบัดทีนี้ โอ้ย เลิศจ้า
มันก็ได้กินหลาย
โอ้ย เลิศค่ะ เลิศจ้า
มันก็ได้กินหลาย
ก็สิอยากกินหยังหลายเถอะ
เจ๊ มันก็ได้กินหลาย ตัวมันอืด ก็ได้กินหลาย
เออ เออ ยอมแพ้จ้ะ
ขี่รถ
ครับ ขี่รถเก๋งมาครับ
บ้านอยู่ไกลบ่ บอกว่าบ้านนี่
ไม่ไกลครับ อยู่บ้านนี่ล่ะ
อยู่บ้าน
เที่ยวมาดูๆ เปียง
มาซื้อทุกวันเด้อ จะเห็นทุกวัน
จ้า เป็นคนสวยนะเจ๊
มาซื้อทุกวันจะเห็นทุกวัน
จ้ะ นี่อยู่ร้านนี่บ่
ครับ
มาขายอยู่ร้าน
ใช่ครับ อยู่ร้านนี่แหละ
บ่จักบ้านนี่ เมื่อนั้นย่างแล้วเอาเพิ่นขายหยัง ขายไก่ย่าง
เออ ใช่ครับ ขายไก่ย่าง
เออ เพราะว่าเพิ่นเลยเฮ็ดแต่รูปถ่ายซื่อว่าซั่น
อันมีไปอันเด็กน้อย